อุ้ยอุ้ยหน่อหัก <laughs> ได้ประมาณนี้แหละ น่าจะได้จักยี่สิบลูก <laughs> บอนไซมะพร้าวลูกแรกของผมนะ เป็นครั้งแรกที่ฮัดทำ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm ยังออกคุดไม้ไม่ได้นะพี่น้อง คำสั่งเบ็ดเซ็ตเด็ดขาดจาก คุณนายแม่และ คุณเมีย เขาไม่ให้คุดไม้ เราไปปีนต้นมะพร้าวเก็บมะพร้าวมาทำบอนไซกัน เป็นครั้งแรกของผมนะ เล่นบอนไซมาสิบปี เพิ่งจะนึกอยากทำ เพราะว่าเขาไม่ให้ออกคุด เราก็ปีนต้นมะพร้าวแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ปีนนอกเนี่ย มีเครื่องมือ เคียวก็ไอ้นี่ คือเห็นเขาทำแล้วมันดูสวยดีนะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดอยากทำ แต่ วันนี้ว่างว่างมาก อยู่เฉยไม่ได้ มาทำบอนไซมะพร้าวกันนี่ มะพร้าวมะพร้าวลูกเล็ก เอาแล้วพี่น้อง สอยไม่ได้แล้ว ประมาณจากยี่สิบลูกเนี่ย ถ้าได้ลูกเล็กๆขนาดนี้นะกำลังดีผมว่ามันน่ารักดี เออ ได้ประมาณนี้แหละ น่าจะได้จากยี่สิบลูก ได้มะพร้าวมาแล้ว ทำไงต่อเลยที่นี่พี่น้องเอ๋ย โอเคแล้วครับพี่น้อง หลังจากไปนั่งศึกษาดูคลิปมา <laughs> ดูแบบคร่าวๆนะหยาบๆ คือ จากคลิปคลิปที่ดูอ่ะเขาเขาจะเลือกทำบอนไซที่มันมีหน่อแล้วอย่างนี้ไง มีหน่อแล้วอาจจะหน่อใหญ่หน่อสูงกว่านี้นะ จะเป็นแบบแตกใบแล้วอ่ะ แล้วเนี่ยปัญหาที่ผมสงสัยอยู่ คือถ้าเราได้มาแบบเนี้ย เราจะทำยังไง เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อน คือ มันมีน้ำนะ เป็นมะพร้าวแก่ แต่ว่ามันยังไม่แทงหน่อ แล้วเราจะทำยังไงให้มันแทงหน่อ อันนี้ยังไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะพี่น้อง เพราะว่าผมไม่เคยทำบอนไซมะพร้าว เล่นไม้มา เป็นสิบปี เพราะว่าไม่ได้สนใจ วันนี้มันเป็นวันว่างไง ก็เลยเห็นกระแสมะพร้าวมาแรงแล้วก็ พอดีถ้าเขาไม่ให้ไปขุดต้นไม้ ก็เลยไปเก็บมะพร้าวร่วงแล้วก็สอย ใช้วิธีสอยอย่างที่เห็นแล้วนะ คือยังยังปีนไม่ได้ เมื่อกี้เนี่ยก็มานั่งดูคลิปดูอะไรอยู่ว่าก็ทำยังไง เขาก็ปอกอะไรนี่แหละ ปอกเนื้อปอกมะพร้าวกัน ตอนนี้ปัญหาที่ผมสงสัยก็คือไอ้เรื่องนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามไปหาว่าเขาทำยังไงให้มันออกหน่อ มันมีที่ออกหน่อมาเก็บได้มาแล้วนะ แต่ว่าหน่อสั่นๆจึงนึงเนี่ย เพราะว่าเป็นมะพร้าว ร่วงหล่นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะปอกก่อน ลองดูยังเขาเขาปอก อืม ต้องระมัดระวังหน่อย เดี๋ยวจะฟันนิ้วเจ้าของอีก <laughs> อู้ แข็งได้เรื่องเลยพี่น้องเอ๋ย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดซะด้วยนะบอนไซมะพร้าวเนี่ย จะคุ้มเยอะไม่ต้อง หายเจ็บขามาเป็นฟันนิ้วเจ้าของเยอะก็สวยเลยเด้อ <laughs> เดี๋ยวปอกก่อน ที่จริงก็ต้องแช่น้ำก่อนนะดูจากในคลิปอ่ะเขาบอกว่าต้องแช่น้ำก่อนอะไรก่อนแต่อันนี้เป็นทำแบบวางๆสักลูกก่อนสองลูกทดลอง อุ้ยอุ้ยหน่อหัก <laughs> ฟันฟันตูดออกแล้วอันนี้เราจะมาแคะแคะอย่างเขา ก็สูตรใครสูตรมัน ก็ระมัดระวังมือกันนะพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วที่มาทำเนี่ยบอนไซมะพร้าวอ่ะ ก็จะทำตาม ภาษา บอนไซสายบันเทิง อันนี้เป็นลูกทดลองนะ ผมใช้วิธีแบบนี้เลยนะแทง แทงเหมือนเวลาเราปอกมะพร้าว จะทำแกงทำกะทิอ่ะพี่น้อง แต่จะถนอมช่วงหน่อมันหน่อย เนี่ย เราเดี๋ยวค่อยไปแกะ มาดูดิว่ามัน จะเป็นเหมือนเขาไหม โอ้ฝุ่นฟุ้งเลย เอ้ย หัวกะโหลกมะพร้าวกำลังน่ารักเลยพี่น้องมันไม่ใหญ่เกินไป ซึ่งมะพร้าวบ้านผมเขตบ้านผมส่วนมากเขาจะเน้นเป็นมะพร้าวพันธุ์ลูกใหญ่ๆนะเพราะว่าก็ต้องการกะทิไง แต่ทำบอนไซก็อยากได้เล็กๆเนี่ย อ่ะ มีรากไหมล่ะทีนี้ เชฟเดี๋ยวดูหน้าเขียวก่อน <laughs> มาดูหน้าเขียวด้วยความตื่นเต้น ว่างานนะพี่น้อง ดูที่มันจะ work อย่างเขาว่าไหม ฝุ่นฟุ้งเลยลืมเอาหน้ากากมา พอลุกบ่อยเมียก็บ่นไง ไม่ใช่บ่อยเมียก็บ่น <laughs> เอาไม่เห็นมีเส้นลากเหรอ มีแต่หน่อ อ่ะมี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 พี่น้องนี่มีเส้นลากเหรอเจอละ นี่ โอ้หน่วยกำลังน่ารักเลย จากภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรเลยเด้อ Korat เรียกหน่วย หน่วยมะพร้าว บ้านฉันเรียกหน่วยมะพร้าว นี่นี่นี่กำลังแทงราก ที่จริงน่าจะปล่อยใหญ่ๆกว่านี้เนาะแต่นี่เป็นการทดลองด้วยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่ม นี่ เห็นไหม มีราก เอ่อสองเส้น นี่มีรากสองเส้นนี่ แล้วก็เห็นไหมมันจะมีออกมาจากกะลามัน ขาวๆนี่คือลำต้นที่ออกมาจากกะลามะพร้าว ต้องถนอม เดี๋ยวจะ หัก หักแล้วคือตายเลยนะ เห็นเขาว่างั้นนะ เขาก็จะขูดอ่ะเขาขูดให้มันดูสวยก่อนจะไปทำการปลูก แล้วเราก็ขูดตามเขา คืออันนี้เป็นการทดลองทำพี่น้องยังไม่ได้จริงจังมากเป็นลูกแรก คงไม่ต้องถึงขั้นไปคัดลงแรกลงกาวอะไรยังเขาลงเงาลงอะไร คืออันนี้ก็เป็นการทดลองทำ ในวันว่างๆของผมนะ ซึ่งเห็นก็ทำก็สวยดีนะเพราะว่า อืม น่ารักดีแต่ก็มีเทคนิคมีอะไรเยอะแต่ผมก็ไม่เคยไปศึกษาสักที เพิ่งจะมีวันนี้ที่มีโอกาสปกติ เพราะว่าปกติแล้วก็จะเน้นถ้าเป็นไม้สวนเจ้าของเนาะเป็นโอ้ยแดดก็ส่องเถอะเว้ย เป็นตะเพียมหน้าเชอรี่ข้าวตอกพะล่วงเป็น เป็นตะโกช่วงนี้ก็ออกคุตะโก ซึ่งพอตอนนี้ ทั้งแม่และเมียไม่ให้ออกคุดไม้ เพราะว่าเดี๋ยวเขากลัวมันจะอักเสบก็แต่ก็อยู่เฉยไม่ได้ไงไปหานี่มาทำกัน เล่นๆแต่ไม่แน่นะอาจจะรุ่งนะ <laughs> อ่ะ เอาปอกแค่พอเป็นพิธีไม่ใช่ขี้เกียจหรอกพี่น้องแต่ว่า เรายังไม่รู้เราต้องทดลองไปเรื่อยๆก่อน เอาแค่พอให้มันดูนั่น เครื่องเจียอะไรเครื่องคาดเงาลงแลกกระดาษทรายผมมีครบอะ คือมีทุกอย่างอะเครื่องมืออะแต่อันนี้จะทำแบบทดลองดูก่อน เพราะว่าผมก็คิดว่าเดี๋ยวพอเราเลี้ยงไปถ้ามันติดจริงๆอะนะเดี๋ยวจากการรดน้ำรดไรไอ้พวกเศษอันเนี้ย เดี๋ยวมันก็คงรุดร่วงออกเองเหมือนในกะลามะพร้าวที่เราเห็นตามป่าน่ะ พอนานๆไปพวกนี้มันก็ร่วงรุดเองแต่ถ้าคัดได้มันก็เร่งความสวยงามให้ไหม อ่ะ เอาประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูวิธีการปลูก ก็จะคงจะปลูกแบบเขานี่แหละ เขาใช้ดินอะไรปลูกนะ <laughs> มาลองเล่นกันเนี่ยพี่น้องเรา คืออันนี้ผมก็จะได้แปลงด้วยพี่น้อง คือเราไม่ได้เตรียมพ่อมาสำหรับปลูกบอนไอ้มะพร้าวผมก็จะใช้เป็นเปลือกมะพร้าวซับรองเหมือนเดิมแล้วก็เป็นดินใบก้ามปู เราขุยมะพร้าวใส่ แต่ผมจะฝังไว้ทั้งกะลาก่อนแล้วกัน เพราะที่เห็นในคลิปอ่ะเขาจะต้องมีอะไรครอบพลาสติกครอบรักษาความชื้นรักษาไอ้ ไอ้หน่อมันอย่างนี้นะโอ้ยแดดก็ไม่เป็นใจใช่ ตอนนี้แปดโมง นี่ เดี๋ยวผมจะปลูกด้วยกระถางใบเล็กๆอย่างนี้แหละแล้วก็เอาขุยมะพร้าวมาใส่ มามาใส่รักษาความชื้นพอมันติดแล้ว ค่อยมาทำการยกขยับขึ้น เดี๋ยวเราต้องทำไปทีละสเต็ปเรามันมือใหม่ มือใหม่สำหรับการทำบอนไซมะพร้าว อืม ขุยมะพร้าวเลยเราง่ายๆที่จริงควรแช่น้ำก่อนนะ เห็นในคลิปอะไรเงี้ยก็ต้องแช่น้ำอันนี้เป็นทำแบบ เล่นๆหัวๆเดี๋ยวลูกต่อๆไปคล่องมือเราจะเตรียมเครื่องมือให้พร้อมกว่านี้นะพี่น้อง อันนี้เราก็มาทำเล่นกันมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน คือมันไม่มีใครรู้อะไรไปทุกอย่างตรงเนาะ มันก็ต้องมีครั้งแรกกันมั่งแหละอันนี้จะลองผิดลองถูกกันก่อน เอาขุยมะพร้าวใส่ไปก่อน ขุยมะพร้าวใส่ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวพอมันติดดีๆแล้วเราค่อย ค่อยใส่ ทำดีๆอันนี้ทดลองก่อน จะทดลองสักประมาณ สามสี่ ลูกคัดไอ้ต้นที่มันมีหน่อมาปลูกแบบนี้ก่อน มาลองปลูกก่อน เดี๋ยวพอ พอมัน ไอ้พวกที่ไม่มีหน่ออ่ะมันงอกหน่อเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อนเด้อว่าเขาทำยังไง ก็ยอมรับตามตรงนะว่าเมื่อก่อนผ่านมาก็ไม่เคยได้สนใจเรื่องบอนไซมะพร้าวอะไรหรอกพี่น้อง ก็หาแต่ขุดไม้แต่ทำไม้ในสวนเจ้าของก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วเนาะ แต่นี่พอว่างแล้วมันไม่มีอะไรทำไงไม้ในสวนก็ไม่มีให้ทำ มันก็มีแต่ไม้เป็นตอก็เลยมาลองทำดู อันนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมอุปกรณ์อะไรให้ครบ นึกอยากทำก็ ทำเลย คือ เรามาลองเรียนรู้กัน อืม กดไป อ่ะนี่ เดี๋ยวไปรดน้ำ เอาละครับพี่น้องครับ นี่ <laughs> บอนไซมะพร้าวลูกแรกของผมนะ เป็นครั้งแรกที่ฮัดทำ สารภาพตามตรงก็เป็นครั้งแรกจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้ให้ความสนใจอะไรกับมันนักหนา คือไม่ได้รังเกียจอะไรนะแต่ว่า รู้สึกว่าจะชอบไปทางพวกการคูดการนั้นมากกว่า แต่พอมาลองทำแล้วเออเห็นเขาทำในคลิปสนุกนะเออเนาะมันต้องมันต้องมีความรู้ด้วยนะพี่น้องว่า มะพร้าวแบบไหนอะไรใช่ยังไงเนี่ยหน่วยกำลังน่ารักเท่ากำปั้น มือดำดำ <laughs> กำลังแตกระแหงเนี่ย นี่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะถมก่อน ถมถมเพิ่มอันนี้รดน้ำแล้วนะอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ขูดละเอียดจนเงาคัดแวกอะไรอย่างเขาหรอกเพราะว่าเป็นลูกแรกของผมครั้งแรกที่ทำ ก็ที่มีหน่ออยู่นะก็มีประมาณ เนี่ยมันเป็นต้นหน่ออยู่แค่เนี้ยพี่น้อง เนี่ย คราวนี้ สิ่งต่อไปที่ผมต้องไปดูศึกษาจาก YouTube จากอาจารย์ท่านอื่นๆที่เขาแนะนำเขาทำคลิปในการทำบอนไซมะพร้าวนะคืออยากรู้ว่าไอ้ลูกที่มันไม่มีหน่อเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันมีหน่อ เนี่ยเป็นมะพร้าวที่ผมสอยมานะ ก็ใช้ตะขอเกาะไม่ได้ไปปีนหรอก เนี่ย ได้ละหนึ่งต้น นี่ถ้านั่นเดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวไปสิ่งที่ต้องศึกษาต่อไปก็การเลี้ยงยังไงให้มันเกิดหน่อ การผ่ายังไงให้มันเป็นใบอย่างเขาอย่างอย่างในคลิปของอาจารย์ท่านอื่นที่เขาทำที่เขาสอนเนาะ เอออันนี้ก็เป็นการทำแบบสไตล์บ้านๆอย่างของสไตล์เขียวง่ายๆ <laughs> เอาละครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับพี่น้องกับบอนไซสายบันเทิงนะครับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ก็วันว่างของเขียวเนาะ นี่ทำ เดี๋ยวจะไปหาเพิ่มเยอะสักหน่อยไหนๆก็ทำแล้วว่างๆก็นั่งทำไป คือจะไปหา แถวบ้านนี่แหละผมรู้แหล่งแหละเพราะว่ามีเพื่อนมาบอกว่าตรงไหนมี ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับ